ไอเดียนักธุรกิจ คิดให้น้อยสนุกให้เยอะค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เวลาที่เราคิดน้อยก็คือเวลาที่เรานั่งสมาธิหรืออยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มันสงบใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะได้ไอเดียปิ๊งแวบออกมานะคะ จากจิตของเรานะคะ แล้วนักธุรกิจนะคะ หรือนักวิทยาศาสตร์ของโลกนะคะ อย่างเช่นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะ เขาก็จะปิ๊งแวบไอเดียขึ้นมา หรือว่าสตีฟ จ็อบส์ก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาก็ปิ๊งแวบไอเดียในการทำ iPhone ออกมานะคะ ไอเดียตรงนั้นนะคะก็คือไอเดียธุรกิจค่ะ เมื่อเราเอาไอเดียนั้นนะคะมาทำหรือว่ามานำเสนอสินค้าและบริการนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ ยอดขายมารัวๆ ง่ายๆ สบายๆ เลยค่ะ อย่าลืมค่ะ คิดให้น้อยสนุกให้เยอะ มันให้โคตรๆไปเลย